ตอนนี้ไปกันใหญ่แล้วครับเขาแจ้งความจับทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ทนายความเจ้าหนี้ก็ไปกันใหญ่แล้วล่าสุดก็มีข่าวทำนองว่า ถ้า ไม่ทำให้ชื่อเสียงเขากลับคืนมาครับตอนนี้คดีของลูกหมีเนี่ยลิลลี่ก็จะไปกันใหญ่แล้ว
เขาก็ไม่จ่าย
ตอนแรกเราก็ไปทวงหนี้เขาก็ไม่จ่ายนะต่อมาเราก็ไปแจ้งตำรวจนะแจ้งตำรวจเขาก็ไปไงไม่จ่ายอีกนะครับนะหลังจากนั้นก็มาเจรจาก็ไม่จ่ายอีกทำท่าทำทางจะลดหนี้ลงมา2 ล้านเหลือ1.4 ล้านก็ไม่จ่ายอีก นะครับต่อมาก็ยกเลิกการเจรจาตอนนี้ไปกันใหญ่แล้วครับเขาแจ้งความจับทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ทนายความเจ้าหนี้ก็ไปกันใหญ่แล้วล่าสุดก็มีข่าวทำนองว่า ถ้า ไม่ทำให้ชื่อเสียงเขากลับคืนมา เขาก็ไม่จ่ายนะครับแล้วก็ไปดูรายการหนึ่งรายการเคลียร์ ชัดๆนะ ทนายความฝ่ายทางลูกหนี้ก็บอกว่าการที่จะทำให้ชื่อเสียงกลับคืนมาเขาไปยกตัวอย่างคดีของพี่เสรีพิสุทธิ์นะ ถ้าก้มลงกราบเท้านะครับ นะกราบเท้าเนี่ยเขาอาจจะจ่ายก็ได้หรือเปล่าเขายกตัวอย่างนะต้องกราบเท้าผมก็เลยโทรศัพท์ไปหาลูกหมี นะครับว่าลูกหมีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เงินคืนเนี่ย นะ2 ล้านที่เขาเอาไปเนี่ยก็มีทางเดียวลูกหมีต้องก้มลงกราบเท้าหรือกราบตีน ทางลูกหนี้ลูกหมีจะว่ายังไงลูกหมีก็บอกว่าก็ยอม ติดคุกนะคือยอมติดคุกนะเพราะฉะนั้น เรื่องราวมันจะไปกันใหญ่โตแล้วพี่น้องประชาชนคิดว่าเราให้เขายืมเงินเนี่ยก็เป็นความผิดของเราไปทวงก็เป็นความผิดของเรา นะไปแถลงข่าวก็ความผิดของเราอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเจ้าหนี้เนี่ยผิดทุกอย่างเลยครับ นะและนี่ล่าสุดถ้าจะเอาเงินคืนนะก็ต้องกราบเท้ากราบตีนกันถึงขนาดนั้นแหละครับดังนั้นนะครับผมเองก็ต้องฝากทนายกุ้งเนี่ยไปคุยกับลูกหมีซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยว่า คุณลูกหมีจะว่ายังไงอ่ะฝากหน่อยนะฝากไปบอกลูกหมีลูกหมีจะว่าไงครับ
ก่อนอื่นต้องฝากถึงลูกหนี้ก่อนนะคะ ว่าองค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะของลูกหมีเดี๋ยวคุยกันเองได้นะคะ แต่เชื่อว่าลูกหมีก็คงคิดเหมือนกันคือว่าน่าจะยอมติดคุกมากกว่าค่ะ
ครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันแชร์นะครับจุกรูจุกรู ดื่มไวน์ฟังเพลงสบายๆนะครับคุณพัฒน์บอกว่าแชร์ให้แล้วครับ นะครับเตาะหน่อยเตาะเตาะ เตาะไม่ค่อยเป็นนะเตาะเตาะเตาะอยู่ในคุกเนี่ย เอกสายเตาะตอนนี้ก็อยู่ในคุก นะครับเวลาเราติดคุกเนี่ยแม่งติดอยู่คนเดียวอะ แต่เวลาที่เราไลฟ์สดคนก็เชียร์เชียร์เอกสายเตาะเอกสายเตาะ ไอเราตรงพระรามสองเนี่ย ไปเลยอ๋อเลย จริงๆตรงไปก็ได้ไม่เป็นไรหรือจะไปนี้ ได้ เข้าในสองทาง นะครับ นี่ก็ ไปไหนมาไหนก็ เรียกอะไรGoogle มันพาไป นะแม่งก็ไม่รู้จะพาไปไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็รู้นะ ไปศาล นะครับไปแถวคลองด่านก็เข้าในสองทางนะตรงไปก็ได้ครับ นะครับ เตาะไม่ไหวนะครับที่อะไรครับ นะครับ นี่อะไรเด็กอะไรนันทา ดูจากเยอรมันอ๋อตอนเช้าเนี่ยอะไร Guten Morgen เนี่ยเยอรมันนะ ตอนผมไปเยอรมันถ้าจำไม่ผิดก็จะใช้คำว่า Guten Morgen ภาษาอังกฤษก็ Good Morning นะครับ คดีตาพลไปถึงไหนแล้วจารย์คนชอบถามเรื่องตาพลนะเขาอยากให้รอดคุกหรือติดคุกก็ไม่รู้นะครับก็รอศาลอุทธรณ์ตัดสินนะครับ ชุกรูนะครับวันนี้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะครับ อาจารย์เดมาคลองด่านเลยใช่ครับมาคลองด่านครับ ศาลแขวงสมุทรปราการก็อยู่ที่ คลองด่าน นะครับจังหวัดสมุทรปราการไกลมากติดแปดริ้วบ้านผมนู่น นะครับ นะ วันนี้ก็ 10 โมงเช้าอนันตชัยต้นอ้อทีมเวนเจอร์ นะครับเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับทนายเชื่อมจิต นะครับที่ดูถูกรางวัลพระราชทาน แล้วก็แซะทนายเดชาแซะทนายอนันตชัย ทะลึ่งตึงตังไม่รู้จักรุ่นน้องรุ่นพี่ วันนี้ก็ทนายอนันตชัยเดินทางไป นะครับ เดินทางไปที่บก.ปอท.กองปราบเพื่อแจ้งความดำเนินคดีข้อหา หมิ่นสถาบัน นะครับ นะฮะหมิ่นสถาบัน ทนายเชื่อมจิตก็ลบโพสต์ไปแล้ว รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้น ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมก็ลบโพสต์ไปแล้วแต่ว่าความผิดสำเร็จแล้ว ก็คงจะต้องถูกดำเนินคดีกันไปนะครับเป็นทนายความรุ่นน้องรุ่นพี่ต้องให้ความเคารพรุ่นพี่นะต้องรู้จักที่ต่ำที่สูงอะไรต่างๆไม่ใช่ทะลึ่งตึงตังอะไรไปเรื่อย นะ เดชากับอนันตชัยนี่รุ่นพ่อมาแล้วมันอายุตั้ง30 กว่าแล้วมั้ง นะ เดชากับอนันตชัย60 กว่ามันก็ พูดคุยเหมือนกับเป็นเพื่อนเล่นมัน คนพวกนี้นะครับสังคมไทยเนี่ยเขาเคารพระบบผู้สูง นะ ทะลึ่งตึงตังอย่างนี้ก็อยู่ยากพลาดเมื่อไหร่ก็ร่วง ก็เป็นกำลังใจให้อนันตชัย ดำเนินคดีให้มันสุดตีนไปเลย นะเอาให้สุดตีนเลยครับ ทนายคดีเชื่อมจิตเอาสุดตีนไปเลย จริงๆผมตั้งใจจะเป็นกำลังใจให้อนันตชัยพอดีผมมาติดว่าความ ที่แขวงสมุทรปราการนะครับแต่ถ้ามีเวลาก็จะขับรถไปให้ลูกน้องขับพาไปเป็นกำลังใจอนันตชัยนะครับว่ากันไปนะครับ นะฮะ เอาละครับวันนี้มีคดีที่น่าสนใจนะครับเป็นคดีครอบครัวผัวเมียทะเลาะกัน ผัวเก่านะครับเป็นผอ.โรงเรียน ผัวใหม่ก็ผอ.โรงเรียน มีเรื่องฟ้องร้องแบ่งทรัพย์สินกันหลังจากเลิกลามีคดีหมิ่นประมาทมีคดีร้องเรียนวินัย ปรากฏผัวเก่าที่เป็นผอ.เกิดความแค้น ลากปืนมาแล้วก็ไปยิงเมียเก่าที่เป็นผอ.โรงเรียน ยิงผัวใหม่เป็นทนายความ นะยิงน้ายิงแม่ยายเก่า นะครับตายไป4 ศพหลังจากนั้นหลบหนีมานะแล้วก็ยิงตัวเองตาย นะครับในเรื่องราวก็เป็นเรื่องที่ ฟังแล้วก็เศร้าสลดหดหู่ นะครับปัญหาครอบครัวเนี่ยมัน หนัก นะครับปัญหาครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวนี้มันหนักนะฮะเวลาตัดสินใจอะไรเนี่ยก็ตัดสินใจด้วยความรุนแรง นะก็ใช้อาวุธปืนใช้อะไรต่างๆเยอะแยะเรื่องครอบครัวนะ เพราะฉะนั้น ครอบครัวไหนที่ ใจร้อนก็ไม่ควรมีอาวุธปืนก็ควรไปแจ้งนายทะเบียน นายอำเภอผู้ว่าดำเนินการยกเลิก เกี่ยวกับเรื่องทะเบียนปืนนะการมีอาวุธปืนนี่ก็ ไม่ดีนะถ้าเราเป็นคนใจร้อนก็ไม่ควรพกปืนไม่ควรมีอาวุธปืนในครอบครอง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เศร้าใจฮะ นะเป็นข่าวสะเทือนใจนะครับ ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนเวลานำเสนอข่าวพวกนี้ ช่วย มีคำเตือนด้วยนะครับมีคำเตือนด้วยว่าการใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับ นะแล้วก็อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยบอกวิธีการด้วยว่าพอนำเสนอข่าวไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ควรต้องทำไงสัมภาษณ์จิตแพทย์อะไรเงี้ยนะผมฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะอย่างผมเองเนี่ยก็ฝากนะครับว่า ทะเลาะกันเนี่ยอย่าใช้ความรุนแรง อย่าเถียงกันอะไรต่างๆนะครับถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลิกลากันไป นะแยกบ้านอยู่หรืออะไรต่างๆแจ้งตำรวจใช้อำนาจศาลนะครับผัวเมียเนี่ยก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลขอแยกกันอยู่ได้นะครับ มันทำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดต้องฆ่าต้องแกงกัน ก็ฝากไว้มันมียื่นคำร้องต่อศาลขอแยกกันอยู่ก็ได้นะครับใครที่เป็น FC พี่เดนะครับ นะก็ยินดีให้ความรู้นะครับว่ามันมีทางออกอย่างอื่นไม่จำเป็นต้องฆ่าต้องแกงกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับ นะอยู่ไม่ได้ก็ต้องเลิกกัน เลิกลาไปแล้วก็ยังมาฆ่ากันอีกอันนี้ก็หนักไปหน่อย นะครับก็ต้องระมัดระวังนะถ้าเกิดเรามี อดีตแฟนอะไรเป็นคนใจร้ายอย่างนี้ก็ต้องระวังนะเพราะว่าวันหนึ่งอาจจะมาฆ่าเราหรืออะไรแล้วนะครับนะ เนี่ยน่ากลัวจังคนเดี๋ยวนี้ใจร้าย นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นี่เรื่องแรกนะก็เป็นเรื่องน่าเสียใจอีกเรื่องหนึ่งที่ยังเป็นข่าวอยู่ก็คือเรื่องกรณี ท่านรองผู้กำกับหลัง นะครับในการที่จะเข้าไประงับเหตุ นะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อเกราะ ก็เลยถูกยิงเสียชีวิตอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่า เห็นใจนะครับท่านเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นะครับท่านเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ท่านใจกล้าอยากจะระงับเหตุอยากจะช่วยเด็ก ท่านก็เคลียร์จนจบแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมายิงนะอันนี้ก็เป็นยุทธวิธีตำรวจก็ต้องปรับปรุง ต่อไปต้องมีเสื้อเกราะที่แข็งแรงแล้วก็ต้องไม่ถอดเสื้อเกราะเพราะการถอดเสื้อเกราะก็อย่างกรณีท่านรองหลักเนี่ยเสียชีวิตเลย นะต่อไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องเข้มมากขึ้น เพราะท่านก็คิดว่าเจรจาจบแล้วมันน่าจะจบที่ไหนได้มันยิงมาตอนนั้นไม่ได้ใส่เสื้อเกราะใส่เสื้อเกราะก็อาจจะยังไม่เสียชีวิต อันนี้ก็ต้องไปว่ากันไปนะครับนะเนี่ยก็ปัญหาครอบครัวเหมือนกันอันนั้นก็ นะเสพยาแล้วก็คลุ้มคลั่ง ไม่กินยาไม่อะไรต่างๆนะปัญหาของคน โรคจิตหรือมีปัญหาทางจิตเนี่ยแล้วไม่กินยานี่ก็ปัญหาใหญ่นะก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับนะเพราะว่าไปหาหมอเสร็จกลับบ้านไม่กินยา พอไม่กินยาปุ๊บมันก็เป็นไงอาการกำเริบ นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับเข้ามาแล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกช่องทางนะครับ กดติดตามให้ด้วย นะกดติดตามนะครับกดชื่นชอบกดแชร์ด้วยกดไลค์กดแชร์กดอะไรด้วยนะครับ ปัญหานะครับเนี่ยแล้วก็ต้องมาเสียตำรวจดีๆไปปัญหาตามมาคือเรื่องเสื้อเกราะตอนนี้ก็มามีคนแฉแล้ว เสื้อเกราะตำรวจ ข้างในเป็นไม้อัดจริงไหมเสื้อเกราะหมดอายุไหมตอนนี้สสก้าวไกลก็เริ่มบี้เรื่องนี้แล้ว ถ้าส่วนตัวนะผมเชื่อว่ามันน่าจะมีนะไอ้เสื้อเกราะที่เป็นไม้อัดไอ้เสื้อเกราะหมดอายุ <coughs> ไม่มีคุณภาพ เอามาใช้กับตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยผมเชื่อว่ามี นะเพราะนั้นก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะดูแลเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างด้วย มีการทุจริตกันหรือเปล่ามีการ ฮั้วกันไหมอะไรต่างๆนะตอนนี้ก้าวไกลกำลังเล่น นะครับกำลังเล่นนะครับว่าเสื้อเกราะมันเป็นไม้อัดมีจริงไหม นะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ยังมีเรื่อง เสื้อเกราะที่เป็นหมดอายุก็มีไม่มีคุณภาพก็มีหลายอย่างเนี่ย นะครับก็ดูนะครับว่าสรรพวุธตำรวจจะว่ายังไงนะแต่ผมก็เชื่อนะว่าสสก้าวไกลเนี่ย นะ ที่เขาออกมาแฉเนี่ยเขาก็น่าจะต้องมีข้อมูลหลักฐาน นะครับผมคิดว่างั้น นะคิดว่างั้นนะ น่าจะต้องมีนะก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับ ให้ความสำคัญกับชีวิตตำรวจชั้นผู้น้อยด้วยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับแล้ว